นี่คือตัว All in One นะครับยี่ห้อ เอ็ม เอส นะครับ โมเดล เอ เอ็ม ยี่สิบสี่ หนึ่ง พี นะครับ ตัวนี้มีพอร์ตนะครับ ยู เอส บี น่าจะเป็น Type ยู เอส บี สาม หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีพอร์ตแลนนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจอนะครับ นี่จะมีกล้องมาให้ด้วยครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเราว่าเป็นกล้องแบบไหนเป็นเว็บแคมของ เอ็ม ไอ เอส เลยนะครับ ระวัง มันก็จะไม่ร่วงนะครับแน่นมาก นี่พอร์ต ยู เอส บี สามนี่ครับ มี Type C ด้วยนะครับนี่ ปุ่มเปิดปิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูระบายอากาศ มันก็จะมี ยู เอส บี ด้วยนะครับนี่ นี่มีอะไรบ้าง อันนี้ไม่มีอะไรนะ นี่มีตัว มีไว้ทำอะไรไม่แน่ใจนะ เรามาดูอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ นี่ครับอะแดปเตอร์ เป็นตัวนะครับ output สิบเก้าจุดห้า โวลต์ หกจุดห้า มิลลิแอมป์นะครับ อะแดปเตอร์ก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่า ขนาดไหนครับ นี่คือกล่องของเขาครับ ก็แกะออกมาแล้วนะครับ จะมี คู่มือนะครับ warranty นะครับ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ผมถือกล้องมือเดียวนะครับขอโทษด้วยนะครับ นี่ก็เป็นคู่มือธรรมดานะครับ ควิกไกด์นะครับ โอเคนะครับ มาดูกล่องนะครับ กล่องเขาแถมคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นกล่องแบบนี้ครับ ครับ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ มีเขียนโมเดล เอ เอ็ม ยี่สิบสี่ X Series ครับ All in one นะครับ โอเค มันก็จะมีคีย์บอร์ดมาให้นะครับ อืม คีย์บอร์ด ไปดูคลิปนะครับ คีย์บอร์ดก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบมีสายนะครับ แบบมีสายนะครับ นะครับแบบมีสายนะ มีสาย โอเค เราเปิดดูเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดครับนี่ ข้างในเป็นโลโก้ เอ็ม เอส นะครับ โอ้ สวยงามนะ นี่ดูกล้องครับ สามารถเลื่อนปิดจอได้นะอันนี้ครับ สุดแค่นี้ครับ ไม่สามารถไปต่อได้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูว่า มันใช้ชิปเซ็ตอะไร ซี พี ยู อะไรครับ Windows สิบ นะครับ Windows สิบ เป็น ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ ก็มีตัวแรมมาให้คือ ดูแรมแป๊บนึงนะครับ All in one Network นะครับ เป็น Wi-Fi หก เอ็กซ์ นะครับ Work หนึ่งกิกนะครับ ยู เอส บี สอง Mirror นี่ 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 นะครับ โอเค มาดูแรม ขอให้แรมมาเท่าไหร่ แรมมาแปดกิกนะ หลังแปดกิก ก็จะทำสิบห้ากิกนะครับ ดูผิด สิบห้ากิกครับ ถือว่าเยอะนะครับ เยอะ เอส ดี ก็ห้าหนึ่งสองนะครับ ยี่ห้อ Western นะ จี พี ยู ว่า I I I หก นี่ครับ Intel ไอ หก นะครับ นี่ดูอะไรต่อ ตัวสวยงามนะครับสวยงามมาก ทดสอบคาเมล่านะนี่ ครับดูนะว่ามันชัดไหมครับชัดนะครับ คุณสามารถประชุมซูมได้สบายครับ นี่ครับ หรือว่ามองเห็นรายละเอียดพอสมควรนะครับ นี่กล้องมันจับกล้องผมมันจับไม่ดีนะ ครับถ้าดูของจริงมันจะสวยกว่านี้ครับ อืม ประมาณนี้เลยครับ มันสามารถเลื่อนปิดได้นะครับนี่ ปิดหน้าจอมืดนี้เลยนะครับ เปิดปุ๊บก็สว่างขึ้นมา โอเคนะครับ จอก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับนี่ แบบนี้ครับ ผู้หญิงสามารถเลื่อนได้ไม่ไม่ต้องใช้แรงเยอะมากครับ ครับโอเค เลื่อนง่ายครับ มันเป็นช่องสไลด์แบบนี้นะฮะ แข็งแรงครับ ไม่งงแงงนะแข็งแรง ครับโอเค